สุดซอยเป็นผับบอสซี่บอสซี่ผับก็มานั่งเล่นหน้าตึกเลยตีเห็นเด็กมันส่งรถกันได้100 200 300ไอ้ก็ดีไว้แล้วเราเกิดแถวนี้ตรงนี้เด็กรับรถ ของผับ เรียกสมัครพรรคพวกมาขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันมายึด แล้วเข้าไปคุยกับของผับบอกพี่ผมขอทำงี้ได้ไหมพวกผมเกิดแถวนี้โตที่นี่ เขาไม่ว่าเขาบอกเขาต้องเอาเด็กพื้นที่บอกพี่ถ้าไม่ให้ผมทำเดี๋ยวมันก็มีปัญหากันแกให้ทำโดยดีคืนนึงก็ใช้คนมา15คนก็แบ่งนะคนละ1,000
พูดงี้เลย
กว่าบาท 2,000 รายได้มันดีสมัยก่อน
คนเยอะมากเลยนะ
ใช่ให้100 200 300 500 1,000 2,000มันมีแขก VIP แขกเลยก็รับรถไม่ได้ 4-5 ปีทางหลวงเขามาสร้างสะพานผับก็เลยต้องปิด ก็อยู่จนเนี่ยผับปิดสะพานปิดก็ผมมาเดินเที่ยวก็พอมีตังค์หน่อยมาเดินเที่ยวรัชดามาอะไรเลยมาเจอจ่าบึงสิบเอกพลตรีมุสกะ เจอจ่าบึงก็กินเที่ยวด้วยกันมาก็กลายมารับงานเองเลยเองรับงานอุ้มคนมั่งอะไรมั่งก็ตามภาษาวัยรุ่นนะ